สวัสดีค่ะ อยู่กับแอนนุกี้คาวินะคะ เป็นยังไงบ้างคะ สบายดีกันหรือเปล่าคะพี่ๆ เห็นบ่นหาน้องนุกนี่โอ้โหสงสัยคิดถึงกันใหญ่ใช่ไหมเนี่ย คิดถึงเช่นกันนะคะ คิดถึงทุกคนเลยนะคะ ก็ดูผ่านจากช่องของแอดเองนะคะ แล้วก็จากพี่ๆเนาะ ก็มีถามหากันบ้างก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ก็แอดช่วงนี้ก็เตรียมอ่านหนังสือด้วยนะคะ แล้วก็เป็นแอดมินด้วยนะคะ ถ้าว่างๆมีเวลานะคะ ก็จะไปช่วยแอดชายนะคะ ที่บ้านลุงแล้วก็แวะไปหาแม่หมอแก้วด้วยเนาะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ช่อง adisorn sakonnakhon นะคะ เอ๊ะวันนี้แอดมาทำคลิปนะคะ มีเรื่องอะไรหรือเปล่า ไม่นะคะ ไม่ได้มีอะไรให้วิตกกังวลหรือว่าปวดหัวอย่างแน่นอนนะคะ ก็คิดถึงเนาะ ตอนนี้เวลาที่ไทยโดยประมาณนะคะ 5 ทุ่มนะคะ ดูหน้านะคะมันมากเพิ่งจะได้ปล่อยยางมัดผมนะคะ แอดทำอะไร 5 ทุ่มทำไมถึงยังไม่นอนนะคะ วันนี้ก็ทำธุระปะปังนะคะ เข้าไปในเมืองซื้อของนู่นนั่นนี่นะคะ แล้วก็มีทำอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ ก็เพิ่งทำเสร็จนะคะทำเพลินเลยนะคะ ก็เลยแวะมาพูดคุยทักทายพี่ๆนะคะส่วนแอดทำอะไรนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าพรุ่งนี้เราจะมีอะไรไปที่กกอกเนาะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ แล้วก็เป็นเมนูน้ำนะคะ ขาดไม่ได้เลย นี่เป็นน้ำกระเจี๊ยบนะคะ ดูจากสีสวยมากนะคะ ก็รอให้เย็นเนาะเราก็ทำไปให้กับพี่ๆนะคะ ทีมช่างนะคะที่กำลังทำรั้วนะคะที่บ้านลุงพลที่กกอกนี่มีเมนูน้ำนะคะ เป็นรสชาติเปรี้ยวหวานจะได้สดชื่นเนาะและต่อมานะคะก็เป็นชาเย็นนะคะ ชาเย็น นี่แอดตั้งใจทำมากเลยนะคะ เป็นสูตรที่แอดกับแอดชายนะคะทำขายนะคะจากคอร์สที่เรียนมานะคะ คืออร่อยแน่นอนนะคะนี่ก็หวังว่าคงจะเป็นเช้าวันเสาร์ที่สดใสนะคะ แล้วก็พี่ๆคงจะได้ทานเมนูอร่อยๆจากพี่ๆ FC นะคะที่มีความเมตตานะคะ ใจบุญนะคะ ทั้งกับข้าวอาหารแล้วก็น้ำเนาะ แอดก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะในการสาน เป็นสะพานบุญนะคะให้กับ พี่ๆนะคะ หวังว่าคงจะชอบกันนะคะ
ต่อมานะคะก็เป็นเมนู ทานเล่นนะคะ เป็นของหวานนะคะ เป็นโดนัท แอดก็ไปสั่งทำสดใหม่นะคะ ไปนั่งรอเอานะคะ ในค่ำคืนนี้เนาะ ก็เพิ่งจะได้มา เป็นอีกหนึ่งเหตุผลทำไมแอดถึงอยู่ดึกดื่นนะคะ วันนี้ โดนัท6กล่องนี้นะคะ จะเป็นของใครเป็น เจ้าของบ้านหลังไหนนะคะ จะเป็นผู้โชคดีในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะพี่ๆ แอดก็ยังไม่ได้แกะดูสักกล่องนะคะ เพราะว่าสั่งทำพิเศษนะคะ พิเศษสดใหม่ ไปลุ้นกันเนาะพรุ่งนี้
ต่อมานะคะก็ยังคงเป็นเมนูทานเล่นอีกเช่นเคยนะคะ เป็นปีโป้นะคะ ปีโป้ ใครกันนะที่ชอบทานปีโป้แล้วก็ชอบทานนมเปรี้ยวนะคะ นมดัชมิลนะคะ มีครบรสนะคะ มีผลไม้รวม มีสตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ แล้วก็มีส้มนะจ๊ะ นี่ให้ทายนะคะ ใครอยู่ทีมไหนนะคะ เป็นของใครนะคะพรุ่งนี้ <laughs> แอดคิดว่าเป็นของใครคะแอด
ของ อดิศร
ของอดิศรนะคะ ของอดิศร
ทำให้อดิศรเลย
โอ้โห เอามาให้อดิศรเลยนะจ๊ะ นี่ เป็นของใครนะคะ ติดตามกันด้วยนะจ๊ะ แอดไปมอบอะไรให้กับครอบครัวของพี่สายบุญนะคะ ช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
ก็เอา
ทำไมถึงต้องได้ให้น้อง มันมีเหตุ มาจากอะไร
ก็แอดบอก ก็คุยกับตัวเองว่าถ้าถูกรางวัลเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน
ลอตเตอรี่
ที่ผ่านมานะครับว่าถ้าถูกลอตเตอรี่ก็ว่าจะซื้อของให้น้องนะครับก็ ถูกใบหนึ่งนะครับถูกใบหนึ่งนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็เลย ทำตามความ ของตัวเองนะครับที่ตั้งไว้ก็คือว่าจะซื้อ สี ระบายสีสีไม้นะครับสีไม้
มีสีไม้
สีไม้คนละกล่องน้องแก้วกับโฮมี่คนละกล่องแล้วก็มีสมุดเอาไว้ระบายสีคนละ2เล่ม
ฝึกเขียนด้วย
ฝึกเขียนด้วยแล้วก็มี
กอไก่
หนังสือกอไก่ด้วยนะครับหนังสือกอไก่แล้วก็ภาพสีสันสวยงามมากน้องชอบมากนะครับ แล้วก็มีโดมิโนนะครับนะก็สามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้
แล้วน้อง เล่นได้หรือเปล่า เล่นเป็นหรือเปล่าโอเค
เล่นได้เล่นได้แต่ว่าบางสีน้องก็ไม่ค่อยเข้าใจ
อือฮึ
อ่า
นี่ค่ะเราเล็งเห็นเพราะว่าก่อนหน้านี้คือเราไปที่บ้านน้องแล้ว เหมือนเราถามเนาะ เช่นนมเปรี้ยวสีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
น้องอยากพูด
แต่
น้องฉลาดนะคะ แต่ว่าบางเขายังไม่รู้ว่าสีไหนเป็นสีไหน
เขายังไม่รู้ว่าแต่ละใช่
อะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยเอาโดมิโนให้เพราะว่าโดมิโนมันจะมีสีแล้วมันจะมี จุดด้วย
อือฮึ
คือมี1จุด2จุด3จุด4จุด5จุด6จุดอะไรประมาณนี้7จุด
อืม
ก็คือน้องน่ะจะมีบางสีที่น้องแยกไม่ออก วันนี้รู้เลยว่าจะมีสีหนึ่งที่น้องแยกไม่ออกจะเป็นสีระหว่างสีขาวกับสี เหลืองไข่
อื
น้องแยกสีสองสีนี้อาจจะ
ม ค่ะ
เห็นโดมิโนแล้วงง เพราะว่าจุดนะมันเหมือนกันแต่สีนะมันใกล้เคียงกัน ก็เดี๋ยวค่อยฝึกไปเรื่อยๆนะครับก็ตรงนั้นเก่งหมดเลยคือแบบว่าอันนี้หา คือแบบว่ามีสีนี้ไหมเอามาต่อหาได้เลยสีแดง
โห
สีเขียวโอ้
เกินความคาดหวัง
เขาไม่ได้รู้นะว่ามันมีกี่อันนะเขาไม่ได้รู้ว่ามันมี5อัน5จุดไม่ แค่บอกว่าไปหามาซิว่ามีไหมเขาก็เอามาเขารู้เลยว่านี่มีนี่มีลองฝึกเล่นเล่นตาหนึ่ง ก็ชนะน้องไปตาหนึ่งแต่ว่าน้องน่ะเก่งเก่งมากนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูแล้วเวลาไปหาเขาแล้วก็เอามาเล่นกันบ่อยๆเดี๋ยวน้องเขาก็จะได้ฝึกนะครับ
อ่าฮะนี่ก็เป็น ความรู้สึกของแอดจายนะคะที่
ครับ
นำ สิ่งของนะคะนำหนังสือแล้วก็ชุดแบบฝึกเนาะไปมอบให้กับน้องๆนะคะก็เป็น
ครับ
ในนามของช่องเราเองนะคะเพราะว่า
ใช่นามส่วนตัวนะครับ
เราเล็งเห็นถึงแบบ สิ่งที่น้องยังขาดที่เราเคยพูดคุยกันก่อนหน้านี้นะคะก็คือน้องมีพี่ๆ FC ส่งทั้งเป็น ของกินของเล่นเป็นตุ๊กตาเป็น ของเด็กนะคะก็คือน้องก็
อืม
ได้รับ
ได้รับเยอะแล้ว
ได้รับเยอะแล้วแต่มันยังขาดสิ่งที่น้อง
ขนมก็เยอะแล้ว ต้องเป็นต้องมี
ต้องเรียนรู้
ใช่
ที่มันมีความจำเป็นพื้นฐานสำหรับเด็กวัยนี้นะคะทั้ง เน้นๆเลยก็คือเป็นน้องแก้วเพราะว่าตอนแรกว่าจะให้น้องเข้าเรียนปีนี้เนาะแต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดอะไรเงี้ยพี่สายบุญก็เลยว่า
อืม ครับ
น่าจะเป็นปีหน้าเนาะที่ฟังกัน
ครับ
เราก็เลยต้อง อย่างน้อยๆนะคะน้องอยู่บ้านนอกจากจะ เล่นแล้วอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีเรียนด้วยเรียนปนเล่นนะคะในวัยนี้ก็คือ
สามารถเด็ก ฉลาดเขาเรียนอยู่บ้านก็ได้ฝึกเพราะฝึก
อือฮึ ขอแค่มีแบบ คนดูแลคนบอก
มีคนดูแลแล้วมีอุปกรณ์
คนสอน
อุปกรณ์ด้วย
ใช่
ต้องมีอุปกรณ์มีสื่อการเรียนก็คือคนอยู่ที่บ้านสอนก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นพี่สายบุญ พี่นิวหรือพี่ฮอมมี่ก็สามารถสอนน้องแก้วได้หมดถ้ามีอุปกรณ์สื่อก็คือพาเขาทำ
อือฮึ ค่ะ
ฝึกทำฝึกเขียนฝึกเล่นก็คือกิจกรรมเล่นเป็นสิ่งที่เขาเรียนรู้ได้เร็วครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับผม
เพิ่มเติมนะคะ วันนี้แอดก็เข้าไปที่ในเมืองนะคะ ไปที่ร้านเครื่องเขียนนะคะ ก็เข้าไปซื้ออะไรเพิ่มเติมนะคะ ที่ PPFC ประสงค์ที่อยากจะ ให้น้องนะคะ ก็นี่นะคะ ก็เป็น ชุดฝึกเขียนนะคะ A ถึง Z นะคะ แล้วก็ฝึกคำศัพท์ไปด้วย ก็หวังว่าน้องคงจะ ชอบนะคะ นี่ น่ารักมาก แล้วก็เป็นชุดฝึกระบายนะคะ เพิ่มเติม หลังจากที่แอดชายนำไปมอบให้ส่วนหนึ่งแล้วนะคะ นี่ก็น่ารักนะคะ ให้น้องได้ฝึก กล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ ฝึกเขียนนะคะ ฝึกระบายเยอะๆนะคะ จะได้ เวลาไปเขียน ฝึกเขียนจริงๆเนี่ย มันจะได้แม่นนะคะ แล้วก็การเขียนคำเน้นคำต่างๆ มันช่วยได้เยอะนะคะ แล้วก็ นี่นะคะก็เป็นชุด ฝึก นอกจากน้องจะ ดูใน YouTube แล้วนะคะ แล้วก็เบี่ยงเบนน้อง บ้างนะคะ ให้น้องได้มาเปิดอ่านเปิดดูนะคะ ศึกษาดูเนาะ นี่ก็เป็นหมายเลขนะคะ number จากนั้นนะคะก็เป็น A ถึง Z สีสันสวยงามมากๆ นี่เป็นคำศัพท์นะคะ ฝึกไปด้วยนะคะ F fish bar นี่ แล้วก็เป็น พยัญชนะไทย กอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ น้องก็จะได้รู้ พยัญชนะไทย แล้วก็ รู้คำศัพท์ในรูปภาพด้วยนะคะว่า เป็นสัตว์ประเภทไหนนะคะ มีสัตว์มีรูปภาพต่างๆนะคะ ตามพยัญชนะ นี่เพิ่มเติม และที่สำคัญน้องน่าจะชอบตัวนี้นะคะ ก็เป็น ชุด อุปกรณ์เครื่องมือของคุณหมอแล้วก็ของพยาบาลนะจ๊ะ คงตื่นเต้นแล้วก็ต้องชอบของชิ้นนี้แน่ๆเลย <laughs> นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ เป็นส่วนหนึ่ง แล้วยังไม่หมดนะคะ พรุ่งนี้นะคะ ทีมของเรานะคะก็ยังมีกับข้าวเลี้ยงพี่ๆยูทูบเบอร์นะคะ ก็ได้สั่งแม่ออฟ แม่ผู้ใหญ่นะคะทำในวันพรุ่งนี้ ก็หวังว่าทุกท่าน คงจะมีความสุขไปกับเรานะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่อง adisorn sakonnakhon ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ